กวีศิลป์ กลอนสั้นจุ๊ดจู๋บทที่หนึ่งร้อยสิบนะครับ บทนี้เกี่ยวกับพนักงานออฟฟิศที่มีใบปริญญาติดข้างฝานะครับ แต่ไม่มี ใบ ใบมารยาททางสังคมนะครับผม น่าจะเจอกันบ่อยนะ อ่ะ มา บัตรคล้องคอ วางทอดยาว โต๊ะอาหารเคยเจอไหมศูนย์อาหารจะมีบัตรคล้องคอวาง วางยาว โต๊ะนั้นโล่งเลยไม่มีใครนั่งเลย แต่มีบัตรคล้องคอเนี่ย อ่ะ มา นี่สันดาน หรือคำพูดหรือนิสัย จองโต๊ะไว้ไม่ต่างจากแซงคิวไง ทำตามใคร ใครมันเริ่มเรื่องไม่ดี คุณคิดว่าดีไหมล่ะ เรื่องเนี้ย ทำตามกันจนเรื่องธรรมดา เรื่องที่ไม่ธรรมดา กลายเป็นเรื่องธรรมดา คนที่มาพร้อมอาหารทำไงนี่ ไอคนเดียวที่มาคนเดียวอ่ะ มีอาหารอยู่ในมือแล้วอ่ะ แต่ไม่มีโต๊ะนั่งอ่ะ เพราะอะไร เพราะมีบัตร วางไว้อ่ะ ไอใครจะไปกล้านั่งอ่ะใช่ไหม ไอคนที่วางโต๊ะ ไอวางบัตรไว้ที่โต๊ะเนี่ย มัน มันยังไม่มีข้าวเลย ไอคนที่มีข้าว ไม่รู้จะนั่งที่ไหน แดกแล้ว <laughs> นั่งเนี่ยไอคิดเนี่ย อ่ะต่อต่อ อ่ะ ถึงไหนคนถึงคนที่มาพร้อมอาหารทำไงนี่ อ่า โต๊ะก็เต็ม เพราะโดนจองมองไม่มี คงต้องหนี ไอ้คงต้องตีหน้าหงุดหงิดยืนกินเอ่ย จะให้ยืนกินยังไง นี่นะครับ มารยาททางสังคมนะฮะ เจอกันบ่อยมากแทบทุกที่ที่ศูนย์อาหารที่มีพนักงานออฟฟิศเยอะๆนะฮะ เปลี่ยนนะ เปลี่ยนที่ตัวเราเองนี่แหละ อย่าไป ทำนิสัยแย่ๆงั้น เรา นั่งที่ไหนก็ได้ อย่าไปจองเลยมัน มันโต๊ะสาธารณะโต๊ะส่วนรวมอ่ะ นั่งรวมๆไปเถอะ ไปจองฉันมาสิบคน ฉัน อ่ะ วางไว้ก่อน เดี๋ยวมีคนมานั่ง และคนที่ซื้อข้าวไปแล้วล่ะ ข้าวอยู่ในมือเขาอยากจะกินแล้วอ่ะ เขาก็ไม่กล้านั่งใช่ไหม อืม จริงไหมฮะ ทุกท่านคิดว่าจริงไหมฮะ คิดตามนะครับผม คิดดูนะครับ ว่าดีไม่ดี